ว่ามีเงินกลับบ้าน
ดีแล้วล่ะไปเอ้ยใครอยู่ เออเสน่ห์มันก็เมื่อเอาบ้านพุ่นละ มันรอกูซักผ้าแม่เจ้าวะ
เอาเยอะๆเลย
เออเดี๋ยวซักให้
เสื้อสองอันเลยก็ได้เพื่อมันเสือได้นะ
เออ
แต่เพื่อมันสุกซื่อๆมันเสือดอก
ก็เลยว่า เดี๋ยวซักผ้าให้ทุกคนล่ะ
เสน่ห์ยังว่า
อืม
โอ้ยอย่าไปใช้เด้อไอ้แบงค์เฮาอั่น
เออ
เจ้าอย่าไปใช้ได้กิน อยู่บ้าน
อืม
อยู่เรือนละเฮา เพราะว่ามันแม่งละเฮาโอ้ยอย่าไปใช้เนาะอยากอายคนคือหยังนี้เนาะ
อย่าดิอย่าไปเด้อกูจะบอกนะอย่างไม่ดีเด้อบอก
ยังย้านแต่หมู่มาหาว่าซั่น
เอาเงินเฮาบ่
โอ้มันหลุดมันหักกัน
เงินบ่มีไปกินนำเขามันปีใหม่ทางบ้านเฮาม่วนเด้อเด้ มันหาตุลาไปหาเด้อเบอร์บ่เด้อหาดปดหาดปดมันรอแล้ว
หลังห่อเยอะๆมันแล้วไป
เออว่าเยอะนี่ละ เนี่ยเอาตอกไม่แม่นะเนี่ยสั้นเลย นะ
แล้ว
ดึงลงมาเลยสิมันหักเลย
เนาะ
บ่นี่กล้องลงมานี่ใกล้ๆนี่เดี๋ยว นี่บ่นี่นั่นนั่นนั่นลูกนั่นน่ะ เออ
แตกด้วย
เออละดึง มีดปาดเออ มีเออ เออ อีกมากก็ได้เออ พอแล้วลูก สู้ดังไฟหรอบ่ ล้นเลยแบบนี้ล้นเลย
ไป
บ่ล้นมันแตกเลย
เอาห่อพ่อนั้นซื้อเอาเลาะออก
ห่อพอดูลูก ห่อเพราะว่าไงที่ซื้อหรอก เฮ้ยเฮ้ยยุง
เออ
อืม มันก็แสดงว่า <laughs> ของขวัญปีใหม่ไม่เอาดอกเอาดอกไม้ก็พอแล้ว ว่าให้ โง่ได้บ่ได้ กินอยู่นำกันนี่แหละ เพิ่นขนของมาแล้วยังแต่ตู้เย็นเพิ่นนั่นแหละ ของเต็มผู้เต็มโต๊ะพุ่นน่ะ
เป็นญาติเข้าไปเจอห้องนั่นดิ
งัดกับแม่ต้องแล้วอยากเธอ
จักไปเด้อมีพาเดียวเฮาเทื่อแรกเลย
เอาสิ
มีแต่กองไว้เฮ็ดเบือ
พี่รอพี่รอได้ปนกระโต๊ะอีนายนี่ละมื่นไม่เอาเด้
โอ้ยเจ้าสิเอาไปบ่ล่ะ
อืม กูนี่ละสิเมียนนะถ้าเบิ่งมื้ออื่นมันก็ไปแล้ว
เอ็ดซอยเดียวของมันหลายมันก็เบื่อตัวเอ็ดซอยเดียวมันก็เหลียวไว้
เอาไปวนแล้วแม่แปลนกันเปิ้ง
วางแม่เออวางทับเดียวไป
เอา
อืม
ของมัสเน่ไปเหลือจังหลายแต่ผู้เดียวมัน กูยอมสิ โอ้ลูกเอาอัน ปลาสวาย
ปลาสวายแล้วของแซ่บ
แซ่บแล้วยังไปเอ็กส้มเด้อ
บ่มีข้าวเบื่อ
นี่ก็เบื่อลูก
มีเงินเผือ
ยังเผินบ่
ปรุงมันผักมันหลายอยู่
บ่
อืม
เธอผักหลายบ่
อืม
ที่จริงเสิร์ฟเขาเบื่อได้หลาย
เดี๋ยวจะก็แบ่งเสื้อแต่มันมีพออันอื่นผักอันนั้นแม่เออ
เออเดี๋ยว
เอาโอเคพอละ มีบก สองบก
เออ
สามบก ก็ดีละ
พอดี
ซอย
นี่ซอยก็ได้ลูกละแม่เอ็ดก็ได้ พี่เอ็ดข้าวต้มกินเด้อลูกละเด้อ แช่ตู้เย็นมันก็ไม่ไหวเนาะ ไปตัดต้นมันออกเนี่ยตัดหรือเปล่าละตัดต้นหรือเปล่า
เอาเลย
เขาว่าเสน่ห์ไม่เอากลัวอยู่บ้านมืดป่ะ
เออมีลายก็จะเอาไป
ลายนี้เนาะ
ไปเจ้าขึ้นว่าเขาจะกินอยู่
เออเอาไปกินเหล้ากินเบียร์กินเนื้อผมกินไหม
เสียดายพี่นะเนี่ย ที่ค้นไปก็เสียดายซื่อ
ผมกินอัน
จะบืดกินตรงนี้บ้าน
กูจะเป็นแม่เนี่ยไม่เห็นแม่ละบาทเนี่ยกูสิเมื่อหาแม่กูกูเลย ฮะ เมื่อวานเราแม่ นี่คอยซื้อของไม่เจ้าเด้อ กูสวยเลยแบบไหนก็เออ
แม่เติมค่ารถแน่แม่
โอ้ โอ้
โอ้ ผมเฮ็ดงาน
เออ
อยู่บ้าน
ตายแล้วกู เออ
เอาวะ
มีรายได้ยัง ผมเอาให้
เออ
ซื้อของเข้าบ้านตลอด
เออพูดอะอู้คักเลยบัดนี้ เออแม่ก็คัก
หางเทื่อเพิ่นอมยิ้มโดยที่บ่ได้คุยหยังเฮาเพิ่นล่ะว่า
เอ้า
เอ้ยเฮารู้จักความมันตัวล่ะ
เอ้า แม่ดีเจอได้มันหน่อยหลาย
หางเทื่อซื้อครีมสบู่แชมพู
โอ้ พูดนะ พูด พูด
เงินเขาเสื้อของซ้ำอยู่นะ
คักเลยกู เออ
ประตูห้องน้ำห้างบ่ เออ ซื้อก่อนมาใส่
เออ
โอ้ มันจะเฮ็ดนี่
นี่คักเลยกูอะ เมื่อสันเนี่ยไปนอนขาลายอยู่กู เพื่อจะเฮ้อหอมหัวจูดกูเลย คนหนีกูเลย
โอ้หา ไม่ต้องไปหัดสองชั้น หัดเทื่อเดียวพอแล้ว
หัดเทื่อเดียว อันนี้แม่สิแล้วเลย เบิดแล้ว เฮ้ย
เออ พอดีแล้วห่อที่ท้ายเลย
มาแล้ว เออ นี่ นี่ก็ถือว่าเมียจะเวลไฟวะ มีแล้ว กูอยู่กับอ้ายพี่เนาะ ยังแม่งเมื่อวานเลย แม่แลนดวงใช่เลย
เออ
สักคนตายเลยเว้ย กูคือเดี๋ยว อ้ายบ่ได้ อ้ายบ่อยากให้อ้าย
บ่ ผมบอกเราตลอด แต่ว่าเราก็เฮ็ดคือเก่า
เฮ็ดคือเก่า
ว่าอย่าไปซัก
เออ เราฮักหลาย
เดี๋ยวผมซักเอง
เออ เราฮักหลาย เราฮักลูกหลาย
เราก็ลอยไปเฮ็ดให้ผม
มึงก็รู้เนาะรู้เฮ็ดเพื่อตัวเขาก็ดิ ก็มันมึงซื้อหยังไปตอนที่ดีใจลงแบกเนาะ เนาะ
โอ้ยหมดแล้วตัวนี้
เบิดแล้วละมันข่อยนะนี่เนี่ยเอ้า
มีได้ปะ
อืม อืมอืม
โอเค
ผมตอนผมกลับมาแต่นอกกันล่ะเพิ่นสิดีใจแรง
มึงไปให้เขาได้แสนหนึ่งสิ <laughs> มาเถียงกันกูว่า
ตอน มื้อแรกที่รับผมมาเลยนะมื้อต่อมา เงินในบัญชีผมมัน เหลืออยู่ประมาณ20,000กว่าบาท
อืม
เลยไปกดมาให้พ่อ10,000ให้แม่10,000
เออเออเอา
ของผมเหลือ5,000ให้มันใช้5,000
เออพอโตไปโตเนี่ยมัน แล้วฮะ
ไอ้ ผู้ละ500
ด่า มึงคักแน่ ไม่ได้จะไหนจะได้เงินแสนหนึ่งผู้เฒ่าตะเถียงกันเลยบอก
บ่ครับผมอะคุยกับเมียผม
อืม
เอา
เขาลองดู
แม่เซ็ตดู
มาละ ลองเลย
แล้ว เราบ่ได้แบบเลิกกันบ่ได้ผิดกันน่ะนะแม่ความหมายอะ
ลอง พากันล่างนี้ลงเทพพุ่นน่ะ
มันก็เลยคุยกันได้ ก็เลยแบบ
ภาษาคนหล่อเงินดอกว่าบุญน่ะคักเด้อเขาให้ไปแห้งหรอกเขาให้เป็นแสน เออโอ้ยไปถามเบิ่งฮอดบัญชีเขาเขาว่าเขาบ่ได้เอาเงินบ่แบ่งบ่ได้ส่งเงินให้เขาพุ่นน่ะ เราคุยกับแม่นี่เนี่ย อืม เราเก่งเด้อ
ผมก็ส่งให้อยู่หั้นล่ะแต่ว่าบ่หลายดอก
รู้แม่ง เป็นคนมาเก่งบ่ได้เงินไปเอาเงินมาจากเขาบ่ได้เด้เอาแม่เงินอยู่บัญชีเขาเอาคนบ่ดีน่ะ ผู้หญิงเขาสิคืนมาให้เฮาน่ะเขาเป็นคนดีอยู่เดะนี่ เอาผัวใหม่ยังให้เงินคืนมาดีเติบดีอยู่
เอ้ามันอย
บางคนน่ะซุยเอาเงินไปเข้าบัญชีทำบัดนี้เอาแม่
ากคืนมาหาผมเนาะ <laughs>
เอ อกูหนีกูหลอกนี่ อืม อืม นี่ ถ้าได้ลูกนำกันก็บ่ห่วงหลายดอกดองว่าอืม นี่ ไปตามเบิ่งฮอดเรือนเขาอยู่ไสบัญชีมันบ่ได้เปิดบัญชีจักเทื่อว่ะ มันโทรมาหามึงอยู่บ่มึงอยู่แถวนี้บัดนี้เซาโทรแล้วบ่คือโทรอยู่แต่ก่อนโทรอยู่บ่ โทรอืม
เซาโทรแล้ว
เขามีผัวใหม่อยู่บ้านที่พ่อแม่บอกบ่ฟังว่ะ <laughs> มึงบ่ฟังเพิ่นเพิ่นว่าน่ะแม่นอยู่บ่เขาบอกมึงมึงก็บ่ฟังแม่น่ะว่าเขามีผัวใหม่แล้วเพิ่นก็บ่เชื่อ อืม
บ่เพิ่นบ่ได้บอกหยังผมเลย
บอกบ่แล้วนี่คุยกับกูนี่น่ะ
มีแต่ว่าอั่น
เออ
ผม สิขึ้นมาอั่นผัวเขาสิบ่ฆ่าบ่
ผัวเขาสิบ่ฆ่าบ่ติ
แม่ผมก็
เออคักหลาย
เขาเลิกกับผัวเขาแล้วผมเลยว่าจั่งซี้นะ <chuckles>
ผัวเขาหลายคนนี่ เขาหล่อคนในดองซุมื้อนี้ผู้หญิงน่ะ อีหลี แต่ว่าผู้หญิงหล่อคนซุมื้อนี้ มันหล่อ มันหล่อจั่งใดสิหล่อ หล่อตั่วเขายังหนุ่มอยู่เขาหาหล่อผู้ชายได้เนาะ แต่เขาสิงามตัวก็จะไปหาหลอกคนได้เนาะ ยังเด็กเป็นเด็กน้อยเออ พ่อสำเบิงอยู่ มึงกูยอมมันได้หาหลอกคนน่ะคือละว่าน่ะถ้าไปเชื่อใจได้เขาหล่อได้บอกให้แน่ว่าให้เขามักกันก็ให้เขาโอนให้กันก็ยากเขาหรอก แต่ว่าอยู่พุ่นพากันมุกเข้ากรุงเทพพุ่นน่ะ
โอ้ย บ่อน
ไม่ได้ข่าวพักขวัญอีหยังเพิ่นว่า คักหลาย
บ่ได้ เขาบ่ได้ขอหรอกมีแต่ผมล่ะสิขอมันเดี๋ยวนี้
อืมอืมขอเงินนำมันน่ะ
โทรมา เที่ยวสุดท้ายแกว่าแกไปเฮ็ด ได้เงินอิหยัง50,000ผมเลยว่าเอามายืมจักหมื่นแหน่
ให้บ่
เนี่ยคือว่าเฮ็ดงานได้เงินหลายอยู่
เออแม่ยังคุยกันอยู่บัดนี้กูหนีก่อนเออขนาดเขาได้ผัวเขายังคุยกันอยู่เว้ยคือว่าให้ไปเฮ็ดงานติ
ผมเลยเอาส่งให้แม่มันแล้ว
เออ
เอาไปยืมก่อนนะ10,000ว่าซั้น
สู้ กูบ่กล้ากับลูกเลยสู้ไอ้กูน่ะอีหลี มึงบ่มีลูกซื่อๆกูบ่กล้าเด้ อีหลังใหญ่บ่อีหยังหลายคนเนี่ยกูบ่กล้าว่าเอาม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 ึงยังเก่งเว้ยแม่มึงถามบอกเท่าใดให้ดีนี่เบิดเลย กูบ่กล้ากับลูกได้สูแล้วโตนนะเว้าหลอนเลย มันเอาไปเสียอั่นบ่มีเรื่องมีราว ศูนย์อยู่หั่นนะ
บ่อั่นที่แรกผมว่าสิบ่เอานำเขาจักบาทนะครับ แต่ว่าบัดนี้ผมเหลือโตนพ่อกับแม่นะแบบว่า
ยายโตนพ่อกับแม่คือบ่ส่งให้เพิ่นต่างหากมึงส่งไปนำเขาให้หยัง
พ่อผมก็เคยขอ เงินผมอยู่เดือนหนึ่ง ส่วนแต่ผมสิย้ายงานผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมย้ายงานก่อนพ่อ
อืม
แต่ก็มาติดอยู่ปัญหากับเมียอีกคือเก่า
เมียอีหยังเมียนอกกฎหมายเพิ่นว่าเออจะมาคักเนาะ
ก็เลย
คันเมียถูกต้องนะมึงต้องไปขายอิหยังให้เขาบ่เด้อคันมึงอืม
เลยคิดไปคิดมาไอ้
บ่ได้ขายดอกคันอยู่นำกันบ่มีหยังน่ะ
พ่อกับแม่กูแท้แท้ ที่รอคอยกูอยู่เพิ่นคือบ่ได้อิหยังนำกูจักอย่างจั่งซี้นะ
โอ้ เออ กูก็รอบักหวายผู้เดียวเด้กูรอกันเออเงินมันหวายออกแม่ก็ได้กินนั่นกินนี่แล้วรอแม่รอลูกเด้อสิบอกเด้อ ผู้อื่นได้กินยุบๆสิบอกเลยอ้าวลูกกูคือบ่มาเนาะพุ่นน่ะ อ้ายส่งไปบ้านดุงนี่ได้รับเงินปึ๊บเนี่ยแต่เช้าเลย แม่กูนี่คักเลยพุ่นน่ะ <laughs> เหลืออยู่ดอก400-500เลยคักเลยกูนี่บอกค่ะ เออ
ผมขอแกปุ๊บ มื้อต่อมาแกก็โอนให้ปั๊บเลยเดะล่ะ
เนาะ เอายากเด้อผู้หญิงเงินเป็นแสนโอนให้มึงยากอยู่คันกูได้ยินแม่มึงว่าได้เงินแสนเดียว ไปให้ไปโลภไปเลวไปเถียงกันกับพ่อแม่เขาอ่ะ จังไดจังมักคนบ้านเดียวกันลูกมักคนอื่นบ่ได้เอา
ผมมัน อยากหนีไปอยู่ไกลบ้านนี่ครับ ลางเทื่อ
อืม
แต่กี้ก็ว่าเอาคนทางใดก็บ่เป็นหยังดอก แต่บัดเอาไปเอามา ผมก็อยากได้คนอยู่บ้าน
โอ้ย ดูดีเด้อนี่ ออกคลิปเด้อนี่
เนี่ย
โอ้ย โอ้ย
ออกคลิปเลย เร็ว แม่
ได้แค่บางส่วน ถ่ายทอดได้แค่บางส่วน
เพิ่นสิได้มาอยู่คุย เออ เพิ่นสิน้ำล้างรถอีดำ เออ
โอ้ย บ่ไหวว่ะ
แม่เขาเลยอายจากเราหน่อยวะ เออ
แก้วซ้อนจมไปซื้อเมื่อกี้ไปล้าง หนาเตอะเลย มันเย็น
มันเลี่ยนครับ มันบ่แซ่บ
พาได้ไหมอ๋อ
มันบ่มีเสน่ห์เด้
แม่ซักแล้วผ้าน่ะ แม่ซักผ้าให้แน่ เห็นบ่ เห็นน้ำลูกน่ะ บ่กล้าสิไปโลภเร็วเงินเขา
แม่ง
ญาติเราได้กูนี่ อือ คือขนาดเงินผัวยังบ่กล้าไปขอยึดเพิ่นเนี่ย คักปานนั้นล่ะ เออ เรานี่ อยากกินบักไม้หลายนี่ นี่ซื้อมาให้ได้บักงวดอ่ะ บักงวดหลายหลายหลายนะบ่า
ยังไปเอาอีก มันมีคนนึงเลย เอามองเลย ว่ารองเท้าเหลืออยู่ครึ่งหนึง
ผมเป๊กไปสามสี่เป๊ก
เห็นแล้วบ่
โอ้ ขาดเลยกูหลอกนี่มันเสน่ห์วนหน้าวนหลัง หูเข้ากินมาเลย เดี๋ยวอ้ายมา
เหลือเมื่อคืนนี่แหละ
แม่ค้าเจ๊เออไปทางบ้านไป มันมาเบิ่งหมาดีมาเสน่ห์